สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ครับผมพิเชษฐ์บุญวิรุณหรือชุนจางคลายอายุห้าสิบปีอยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นนักศึกษาวิชาราม ระดับปริญญาตรี ปีที่สี่นะครับ วันนี้ก็จะมาขอส่งการบ้านนะครับ เรื่องอริยสัจสี่นะครับ จริงๆมันเหตุการณ์มันเกิดมานานแล้วตั้งจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะเดือนมีนาคมที่ผมเริ่มสอนวิชาตัดต่อนะครับ แล้วเรื่องนี้ผมก็ ยังไม่เคยได้พูดกับใครนะนอกจากแม่บ้านนะจนกระทั่งเมื่อวันก่อน ในการอปริหานิยธรรมส่วนสองนะครับ ก็ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้น่าน่าจะเอามาพูดเป็นเรื่องอริยสัจสี่ แล้วก็ จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ คือตอนเดือนมีนาคมปีหกสี่อ่ะผมเริ่มเปิดสอนวิชาตัดต่อวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์นะครับที่ตอนนั้นพี่นิดหน่อย มามาชวนนะครับแล้วผมก็ตกลงเปิด ตอนนั้นเนี่ยผมยัง ยังไม่รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่พอพอเริ่มคอร์สเนี่ย พี่น้องที่เข้ามาเรียนเนี่ย ก็เรียกผมครูครูอย่างนั้นครูอย่างนี้ครูอย่างนี้นะเออมันไม่ชินนะผมไม่ชินนะ แล้วตอนเปิดคอร์สผมก็บอกกับพี่น้องด้วยแหละว่าผม คือ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็น เป็นครูหรืออะไรเลยนะก็รู้สึกว่ากับพี่น้องเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกัน นะ แล้วก็ เอ่อแต่ว่าพี่น้องจะเรียกยังไงก็ก็แล้วแต่ก็ตามใจนะเพราะเพราะเงื่อนไขตอนนั้นเนี่ยสภาพตอนนั้นเนี่ย ห้องเรียนอื่นๆในวิชาในสถาบันวิชาราม อะไรเขาก็เขาก็เรียกแบบนี้กันมาแล้วอ่ะ จนผมรู้สึกว่าเราเราจะไปห้ามก็ไม่ได้ละเขาจะเรียกก็ต้องปล่อยให้เรียกไปเราก็มีแต่มานะมาทำใจของเราเองนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ไปนะครับ แต่ว่ามันมีความรู้สึกอยู่แหละ มันรู้สึกว่าคำว่าครูเนี่ยมันมันจะหนักๆเราอยู่นะเหมือนเขาเรียกเราแล้วเราต้องแบกแบกอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย <laughs> นะครับถ้าเขาเรียกเราพี่ชุนน้องชุนอะไรเราก็สบายๆเหมือนเดิมเนี่ยแต่พอเรียกครูแล้วเอ้ย แล้วบางสิ่งบางอย่างถ้าเราหรือทำอะไรไม่เข้าท่าอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวมันจะไม่สมกับที่เขาเรียกเราอะไรเงี้ยเนาะมันรู้สึกมีอาการหนักๆแล้วก็อึดอัดนิดหน่อยนะ อาการทุกข์ก็คือทุกข์ทุกอริยสัจก็คือว่า คือมันจะรู้สึก อึดอัดนิดๆไม่สบายใจหน่อยๆนะอยากให้เขาเรียกเป็นแบบ แบบเดิมมันจะสบายกว่าอะไรเงี้ยนะครับ อืม นะครับ แล้วก็ตัวสมุทัยนะครับสมุทัยก็เกิดจาก ความอยากให้พี่น้องเนี่ยเรียกเราแบบเดิมเป็นพี่เป็นน้องความไม่อยากให้ เรียกเราว่าเป็นครุนะครับความไม่อยากแบกรับ แบกรับน้ำหนักของคำเรียกนี้นะครับเออ <laughs> นะครับ แล้วก็อยากอยากจะสอนแบบไม่ต้องเป็นคุรุอะไรเงี้ยเนี่ยคือความอยาก นะ ส่วนนิโรธก็คือนิโรธก็คือหมดความอยากทั้งหลายที่ว่ามานี่ครับ นะดับไปเลยนะครับ แล้วก็ เขาจะเรียกเราว่าคุรุก็ได้เขาจะเรียกเราว่าอะไรก็ได้นะเราก็ทำหน้าที่สอนของของเราไปอย่าง อย่างเบิกบานนะครับทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับ ส่วนมรรคเนี่ยผมก็มาพิจารณานะครับว่า อันนี้จริงๆมันใช้เวลาอยู่หลายวันเหมือนกันนะคือพอมันเกิดเหตุการณ์เนี่ย ตอนนั้นผมก็ได้คุยกับแม่บ้านตอนเดินออกกำลังกายก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็คุยกันไปคุยกันมา แล้วก็มาสรุปตอนหลังมันก็ค่อยๆมันก็ค่อยๆจางคลายไปนะมันก็ค่อยๆเบาไปไอ้ความรู้สึกรู้สึกอึดอัดอะไรมันก็ค่อยๆ คลายไป แต่กระบวนการในความคิดที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมันคือหนึ่งมัน พิจารณาโทษ ของการที่เรามีความ ชังอ่ะหรือความไม่อยากให้เขาเรียกว่าคุรุ มันเป็นโทษนะคือเขาจะเรียกไม่เรียกเนี่ยมันอยู่ที่เขาเนาะเรากำหนดไม่ได้อะแต่เราไปชังเองอันนี้มันเป็นโทษ นะถ้าเราไม่ชังสักอย่างมันก็ไม่เป็นโทษแล้วนะครับแล้วก็พิจารณาประโยชน์ของการที่ ไม่ต้องไปชังไม่ต้องไปไม่อยาก นะครับ พิจารณาโทษของการอยากให้เขาเรียกแบบนั้นแบบนี้ให้ได้ดั่งใจเราเนี่ยมันเป็นโทษนะไปอยากให้ให้เขาทำแบบที่เราคิดเนี่ยความคิดแบบนี้มันเป็นโทษนะครับ ก็พยายามล้างไอ้ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็พิจารณาไตรลักษณ์นะครับอีกอีกหัวข้อหนึ่งก็คือพิจารณาไตรลักษณ์ก็คือว่า ไอ้ความที่ถ้าเขาเรียกเราแบบ แบบนั้นน่ะแบบพี่แบบน้องที่เราอยากได้เนี่ยเขาเรียกมาเราก็จะสบายใจ แล้วก็ลืมลืมไปพักหนึ่งเท่านั้นเองมันไม่ได้มันไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไรมันไม่ได้ มันไม่จริงเนี่ยมันเป็นไตรลักษณ์มันไม่เที่ยง มันไม่มีตัวตน นะ มันไม่จริงคือเราก็สบายใจอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไป อะไรนะ ไปทุกข์วุ่นวายอยู่กับเรื่องอื่นๆน่ะถึงเขาจะเรียกเราว่าพี่ว่าน้องสมใจเรานะเราก็สบายใจอยู่แป๊บเดียว นะครับ แล้วก็ แล้วก็ไอการที่เขาเขาเรียกเราว่าคุรุแล้วเรามีอาการแบบ เหมือนอึดอัดอึดอัดเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ไปตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็หายไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสภาพทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเป็นไตรลักษณ์มันไม่เที่ยง มันไม่มีตัวตนนะอยู่เราไปเราไปสร้างมันขึ้นมาเองแหละนะ แล้วก็พิจารณากรรมด้วยครับอันนี้มันก็จะได้แบบย้ำลงไปอีกอีก อีกโหมดนึงนะอีกช่องนึงนะเรื่องกรรมเนี่ยก็คือ ก็คือความอึดอัดที่เราได้รับความลำบากใจที่เราได้รับเนี่ย ก็มันเป็นวิบากของเราเนี่ยเราก็คงเคยไปแบบว่าไปเรียกขานอะไรคนอื่นที่มันผิดๆหรือว่าไปเรียก จะไปในทางทางบวกทางลบคนอื่นแล้วเขาไม่ชอบอ่ะเขาไม่สบายใจเนี่ยเราก็เคยทำมานั่นแหละ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ผมว่าทำมาไม่น้อยเหมือนกันแหละ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วมีคนเขาเรียกเราอย่างนี้เนี่ย แล้วมันเลี่ยงไปไหนไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นวิบากเราเข้าใจว่ามันเป็นวิบากแล้วก็ยอมรับซะนะมันก็จะสบายนะ ก็ทำหน้าที่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โดยสรุปก็คือพิจารณา มรรคเนี่ยค่อยๆพิจารณาไป ผมก็จำไม่ได้นะว่าตอนนั้นมันใช้เวลา อยู่กี่วันแต่ว่ามัน ตัวทุกข์เองมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรที่หนักหนาแบบว่าโหถึงขนาดต้อง แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรนะแต่รู้อยู่ว่ามันอึดอัด แต่ก็การพิจารณาก็แบบค่อยเป็นค่อยไปมันเหมือนกับว่าเออ มีโอกาสก็คุยกับแม่บ้านอย่างง้นอย่างนี้เราก็คิดไป นะแล้วก็ เอ่อคิดเองบ้างอะไรบ้างแล้วก็ ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลากี่วันนะมันก็มันก็หายหายไปแล้วผมก็ ผมก็รู้สึกว่าเขาจะเรียกว่าอะไรก็ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อนุโมทนาค่ะ นี่ก็หายทุกข์แล้วนะคะ ใจไร้ทุกข์แล้วนะคะ คำว่าคำว่าคุรุเนี่ยว่า พี่มองความหมายของคุรุเป็นเอาภาระหนัก คุรุชุนรู้สึกว่าคุรุชุนได้เอาภาระหนักไหมคะ กับงานตัดต่อนี่ค่ะ
หนัก หนักอยู่ครับผมถือว่าตอนนั้นเป็น เป็นภาระหลักของผมเลยนะที่ที่จะต้องพยายาม พยายามแบบว่าสร้าง สร้างทีมสร้าง บุคลากรที่มันขาดแคลนอยู่ในในฝ่ายสื่อแพทย์วิถีธรรมนะครับ ครับผม
ค่ะ พี่พี่ก็เป็นคนพานักเรียนเรียกคุรุชุนว่าคุรุชุนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพี่พี่เข้าใจความหมายของคำว่าคุรุว่าเอาภาระหนักค่ะแต่พี่ก็รู้ว่าที่ที่ชุนรับปากว่าจะว่าจะ เปิดคอร์สเนี่ย มันคือภาระหนักที่ชุน คิดแล้วว่าเออพร้อมจะรับซึ่งมันต้องใช้ใช้เวลาเยอะแล้วมันก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างชุนบอกพี่ว่าชุนจะเตรียมตัวระยะหนึ่งก่อนนะไม่ใช่รับปากว่าจะสอนได้เลยทันทีนะคะ เพราะว่าต้องมีการเตรียมตัว นี่เหล่านั้นอ่ะคำว่าคุรุชุนเนี่ยพี่จึงรู้สึกว่าเหมาะแล้ว เหมาะที่จะเรียกแล้วพี่ก็ยังพาก็ยังเรียกเลยนะคะ แล้วก็พาพี่น้องพี่น้องเอ่อก็คงเรียกเรียกตามกันนั่นแหละ ในในคำว่า คุรุเอาภาระหนักนี่ค่ะ การที่ผู้ที่ได้ได้ประโยชน์จากการเอาภาระหนักนั้นน่ะ ท่านได้ ได้ใช้คำนี้เรียกเนี่ยถ้ามันมันก็จะมาจากใจของท่านนั่นแหละซึ่งแต่ละท่านก็จะพิจารณาเอง บางท่านท่านไม่ได้มารับประโยชน์นี้ท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคุรุชุนก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าท่านก็เป็นน้องชุนพี่ชุนของท่านอยู่แต่ว่าตอนนี้น่ะผู้ที่มาเรียนรู้น่ะท่านรู้ว่าท่านมาในฐานะของการมารับความรู้จากครูผู้เอาภาระหนักต่อต่อเรื่องนั้นๆต่อท่านมานะคะ ท่านก็จะพูดตามสภาวะของตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่พี่ไม่ไม่เคยติดกับคำว่าคุรุนะคะไม่เคยไม่เคยรู้สึกว่ามีทุกข์ใจกับคำว่าคุรุแต่พี่เคยได้ยินคุรุเฉงพูดนะคุรุเฉงอ่ะได้ล้างอยู่มั้งน่าจะเหมือนเคยได้ยินนะคะอาจจะแชร์กันได้เชิญค่ะคุรุเฉง
ค่ะ ค่ะ ก็ เรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีที่ต้องล้างอยู่ค่ะ เพราะความหมายของคุรุในความหมายของเฉงก็คือหนักเฉงไม่ได้รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรแล้วมัน กับคำพูดว่าคุรุเนี่ยแต่มันแบบมันกระตุกตัวเองว่าเฮ้ย ฉันต้องเป็นตัวอย่างที่ดี <laughs> แล้วฉันไม่ฉันไม่ได้เป็นขนาดนั้นน่ะ มันเป็นความกดดันที่เราต้องทำตัวเองให้มันดีขึ้นน่ะเราก็ไม่รู้จะคิดไปทำไมเนาะ แต่แต่มันมีความรู้สึกนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่ดีเราเรารู้ว่า สิ่งที่ทุกคน กำลังทำ เราก็กำลังเรียนรู้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่พอถ้ายิ่งแบบว่าคนไหนนะแบบส่งสภาวะธรรมที่แบบเรื่องที่เราก็ยังทำไม่ได้อะ โอ้แล้วเขาเรียกเราคุณรู้เนี่ยเราก็ตายแล้วฉันต้องตั้งศีลเรื่องนี้แล้วเหรอ ฉันต้องทำสิ่งนี้ได้เหรอเพราะฉะนั้นมันยังมีค่ะแต่มันแบบถามว่ามันเป็นสิ่งที่ เห็นว่าถึงได้ประโยชน์ คือช่วงแรกเนี่ยโอ้โหคุณรู้เอาอีกแล้วไอ้ตัวอย่างที่ดีคำนี้ไม่อยากได้ยินเลย มันผูกมาทันที ตัวอย่างที่ดี ฉันต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเหรอฉันไม่แอบกินขนมนี่ มันผิดคือไอแอบกินขนมเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะแต่พอแบบ โอ้แถวนี้ไม่ดีคนที่เรียกเราว่าคุณรู้เนี่ยโอ้โหมันสั่นสะเทือนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นมันคือแต่มันถามว่ามันทำให้เราได้ประโยชน์จากการที่ทำให้เราเนี่ย สำรวม อินทรีย์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะทำสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นมันเป็นตัวยึดอาศัยของเราเราเราตอนนี้ถึงยังใช้ตัวนี้ในการ ในการพิจารณาในการทำสิ่งดีๆที่เพิ่มยิ่งขึ้นอยู่ค่ะก็ยังยังไม่ได้หมดไปนะคะกับคำว่าคุรุโดยเฉพาะหลายๆท่านที่แบบว่าเออทำเรื่องที่เราทำไม่ได้นะ มันจะสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณเราอยู่ค่ะก็ยินดีนะคะที่เหตุการณ์นี้ทำให้เราเนี่ยกระตุ้นเตือนให้เราต้องตั้งศีลตลอดเวลาในหลายๆเรื่องค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ขอโอกาสได้ไหมคะ
<laughs> เชิญค่ะเชิญพี่จิ๋วค่ะ
คารวะอาจารย์หมอเขียวกับคารวะครูทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ คำว่าครูก็มีเหตุมาถึงจิ๋วด้วยเหมือนกันค่ะครูนิดหน่อยครูชุนครูเฉงค่ะ คือทุกๆท่านน่ะจิ๋วมีความรู้สึกว่าท่านท่านมีความสมบูรณ์แบบที่จะมีคำว่าครูอยู่นำหน้า แต่ตอนนี้พอเราได้มีคนมาถามมาเรียกเราว่าครูมันมีความรู้สึกผิดว่าเราจะเป็นครูได้เหรอ เราคือคือแค่ของสำหรับเด็กๆวิชารามเราพร้อมเป็นครูป้าจิ๋วค่ะ แล้วคราวนี้แม้แต่ผู้เข้าค่ายบางท่านเนี่ยหรือแม้แต่ผู้มาซื้อของหน้าร้านค้าคือตอนนี้คือสื่อออกไปแล้วเราก็เป็นครูป้าจิ๋วนะคะสำหรับเด็กๆท่านก็มาเรียกเราว่าครู เราก็เฮ้ยเราเหมาะกับคำนี้หรือเปล่าเนี่ย แล้วยิ่ง ยิ่งมากกว่านั้นก็คือในเวลาที่ส่งการบ้านในโรงเรียนของหนูแล้วบางทีครูขวัญครูกิฟไม่อยู่ เราต้องขึ้นไปรับการบ้านแทนตรงนี้นี่ยิ่ง ยิ่งอกสั่นขวัญแขวนเลยว่าเราเราจะไปตอบให้ได้เหมือนกับที่ท่านทั้งสองอะตอบได้เหรอเราฆ่ากิเลสยังได้ไม่สักกี่ตัวเลยแล้วเราจะทำหน้าที่แทนครูท่านทั้งสองได้ยังไง อย่างตอนนั้นมันก็มีคำที่ว่าอย่างทีม คณะ คณาจารย์ของวิชารามที่เป็นครูทั้งหมดเนี่ยเราก็โอ้อย่างครูชุนมาสอนตัดต่อเราพร้อมที่จะท่านมีบารมีในด้านการตัดต่อที่ได้เรียกครูได้อย่างเต็มปากเต็มคำ แล้วเราล่ะ เราไม่รู้ฆ่ากิเลสไปได้ไม่สักเท่าไหร่เราจะมีสิทธิ์ที่มารับการบ้านเหรอแล้วโชคดีมากๆเลยที่ไม่ต้องมารับการบ้านห้องใหญ่แต่ก็เหตุและปัจจัยต้องไปรับที่การบ้านห้องเล็กที่โรงเรียนของหนูที่มีบางวันที่ครูทั้งสองท่านไม่สะดวกแล้วก็อ๋อถ้าถึงแม้จะเป็น telephone call แต่ว่าก็มีสภาพเงียบเอ้าเอาครูครูจิ๋ว <laughs> มันก็ต้องทำบทบาทและต่อหน้าสมณะด้วยโอ้ มันมีกิเลสเข้าหลายตัวเลยค่ะครูแล้วก็กลัวแล้วก็หวั่นไหว พอมาฟังฮะครูชุนก็มีอย่างนี้ด้วยเหรอมีมุมหนึ่งที่เป็นแบบนี้เหรอ มันตรงกับเราที่บอกว่าโอ้เราไม่พร้อมเรายังไม่พร้อมครูเฉงก็มีบอกว่าอ๋อจะได้มาทำให้เราต้องเพิ่มศีลต้องขึ้นต้องขึ้นนะเราจะต้องเป็นแบบอย่างสำหรับเด็กๆนะที่ไปเรียนกับโรงเรียนของหนูนี่ก็คือไปเรียนตามเด็กๆนะเราก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นครูได้แล้วก็พร้อมที่จะไปเรียนพร้อมจะให้เด็กๆลูบหัวล้านเลยเพราะว่าเราไม่มีหน้าที่จะแตะอีกแล้วก็เลยโอ้อย่างที่ครูนิดหน่อยบอกว่าคำว่าครูมันเหนื่อยมันหนัก แล้วเราก็เลย วันนี้คิดว่าจะไม่ได้ส่งการบ้านเพราะว่าเห็นมีคิวเยอะแต่ว่าก็ได้สภาวะธรรมตรงนี้ค่ะครูก็เลยขอแชร์ประมาณนี้ก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวแล้วก็ขอให้เป็นครูได้สมกับที่ทุกๆท่านให้ความไว้วางใจแล้วก็เรียกอะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะจริงๆเรื่องของการเป็นการเป็นครุเนี่ย ของพวกเรานะคะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมน่ะเราก็จะมีความความเป็นครุได้คนละด้านนะ คนละเรื่องบางท่านอาจจะได้หลายเรื่อง ที่เราล้างกิเลสได้นี่เราก็เป็นตัวอย่างได้นะคะเราสามารถที่จะแนะนำผู้อื่นได้นี่เราเราเพียรล้างกิเลสอยู่นี่เนี่ยเราก็เอาภาระหนักนะภาระหนักที่จะเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นด้วยค่ะ ดังนั้นน่ะพี่น้องที่มาร่วมเรียนรู้น่ะทุกคนเป็นครูของกันและกันได้อยู่แล้ว เราก็จะได้เห็นบางท่านที่มาส่งการบ้านเรื่องที่ท่านทำได้น่ะท่านก็เป็นครูของเรานะ ใช่ไหมคะในเรื่องที่เรายังทำไม่ได้ดังนั้นน่ะคำนี้คำนี้น่ะเรา ยิ่งเรามา เรามาเรียนรู้เรื่องปัญญาแปดนะคะ อ่าอ่าข้อที่สองเนี่ยมีมีเรื่องของการที่บอกว่าการที่เราไปเคารพใครเป็นครูใช่ไหมเป็นครูเคารพในฐานะครูแล้วเราก็มีการได้สอบถามได้ประโยชน์จากท่านนะคะ ในเรื่องนั้นๆน่ะอันที่อันที่เรายังทำไม่ได้นั่นแหละเราก็ได้ประโยชน์เนี่ยท่านก็เป็นครูของเราแต่เรื่องที่เราทำได้เราก็เป็นครูของผู้อื่นได้เหมือนกันนะคะเราจะได้ว่าล้างใจเรื่องคำว่าครูนะคะอ่าใครได้ยินคำว่าครูก็ไม่ต้องสะดุ้ง <laughs> ไม่ต้องสะดุ้งนะคะแสดงว่านั่นคือการตัดสินไม่ใช่เราเป็นผู้ตัดสินนะ เป็นผู้ที่มาเรียกเรานั่นแหละท่านตัดสินแล้วเราก็อ่าเราก็เอาประโยชน์ได้แบบครูเฉงเอาประโยชน์เนี่ยค่ะ บอกว่าโอ้ถ้าเรายังทำไม่ได้นะเราได้ถูกเข้าใจว่าเราทำได้ไม่เป็นไรนี่นะ เราก็ เราก็ยินดีกับท่านที่ท่านได้ประโยชน์จากความรู้สึกนั้นแต่ว่าเราก็ได้ประโยชน์ด้วยเราก็จะได้ไปทำให้ ให้เป็นอ่าให้ได้แบบนั้นเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็เอาประโยชน์ได้กันทั้งหมดเลยดังนั้นการบ้านวันนี้คุณรุชุนมาส่งการบ้านในหัวข้อนี้นะคะคิดว่าพี่น้องทุกท่านจะได้ประโยชน์ท่านใดที่ยินดีจะ ใช้คำเรียกใครว่าครูก็เรียกไม่ยินดีเพราะว่าท่านนี้เรายังไม่ได้เป็นเราไม่ยินดีเราก็ไม่เรียกอย่างนั้นเราก็เอาตามที่เรารู้สึกสบายใจได้เลยนะคะเพราะเราสถาบันเราเนี่ยสถาบันการศึกษาจำเป็นจะต้องมีจำเป็นจะต้องมีการแบ่งระดับตรงนี้ <laughs> เพราะโรงเรียนเขาก็จะมีครูใช่ไหมคะ ท่านใดที่ ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเรายังไม่อยู่ในฐานะนั้นนะ ให้คิดถึงเรื่องเวลาครูเนี่ยค่ะเขาต้องมีครูฝึกหัดด้วยนะคะครูต้องไปฝึกสอนด้วยนะ ถ้าครูไม่ฝึกสอนแล้วครูจะสอนเก่งนะคะใช่ไหม พอครูฝึกสอนไปห้องเรียนเนี่ยนักเรียนเขาจะเรียกว่าอะไรเขาก็เรียกว่าครูนะคะเขาก็เรียกว่าครูนักเรียนครูน่ะไปเรียนเขาก็เรียกว่าครูนะคะไปไปฝึกสอนที่โรงเรียนอืม ค่ะพวกเราเป็นสถาบันการศึกษาก็เลยมีคำนี้เรียกกันค่ะค่ะค่ะยินดีกับการบ้านครั้งนี้นะคะได้ประโยชน์กันทั่วหน้าค่ะอนุโมทนากับคุณรุชุนค่ะ
ค่ะ ขอโอกาสนะคะคุณรู้นิดหน่อย
อ๋อค่ะพี่โสภาเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ก็อันนี้ความรู้สึกเหมือนของน้องชุน แล้วก็ลอกของดรเฉงมาทั้งหมดเลยค่ะ มัน <laughs> มันติดมาตลอด เพิ่งเพิ่งเพิ่งล้างได้ตอนเมื่อกี้เลยตอนที่ <laughs> ตอนที่ครูนิดหน่อยพูดค่ะ มันมันรู้สึกว่า อุ้ยต้องมานั่งตรงนี้นะ มันตัวเองล้างอะไรก็ไม่ค่อยจะเก่งแล้ว ภาษาก็ไม่ค่อยจะได้อะไรก็ไม่ค่อยจะได้แล้วทำไมหมู่กลุ่มถึง เออไปเถอะพี่โตไปเถอะเอาตัวตนพี่โตไปเอาธรรมชาติพี่โตไปก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะแล้วเราจะเป็นครูได้เหรือมันมันมันอยู่ในใจมาตลอดเหมือนกันตัวนี้ค่ะ <laughs> พอคุณนิดหน่อยพูดนี่โอ้มันโล่งเลยค่ะ มันโล่ง <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ทีนี้หน่อยครับผมขอโอกาส
ค่ะ
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับคือ
ค่ะ
จากที่ได้ฟังครูเฉงนะครับ <laughs> ครูเฉงแบ่งปันมาในแง่ของการเอาประโยชน์นะผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้ประโยชน์ในส่วนนี้เหมือนกันเพราะว่า คืออันที่หนึ่งคือเราห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วไงห้ามเขาให้เรียกไม่ได้อยู่แล้ว แล้วพอเขาเรียกไปแล้วเนี่ยเออเราก็ได้มาเอาประโยชน์ตรงนี้ด้วยคือเราต้องทำตัวให้มันสมกับนี่หน่อยคือไปทำตัวอิเละเขะขาไม่ได้แล้วล่ะครับอะไรเงี้ยนะฮะเออมันก็ต้องพยายามอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า เราก็ได้ปรับปรุงตัวเองด้วยผมนึกถึงสูตรสูตรหนึ่งที่อาจารย์เคยเอามาอ่านให้ฟังอ่ะเรื่องของภิกษุที่เน่าในอะไรเงี้ยนะก็คือไปทำให้คนเข้าใจผิดว่าเรามีศีล แล้วก็ไป
อืม
ฆ่าของเขาอยู่อะไรเงี้ยที่อาจารย์บอกว่าไปตายซะดีกว่าหรือว่าอะไรนะ เข้ากองไฟตายไปซะดีกว่าอะไรเงี้ยเออผมสะท้อนอันนี้มากเลยผมกลัวมากเลยว่า เออเราไปทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเราเป็น เป็นแบบสูงอย่างนั้นอย่างนี้มีภูมิธรรมอะไรมากมายอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเขาก็กราบไหว้เคารพเราแต่เราจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามพยายามมากๆที่ว่าเวลาเราแสดงออกอะไรมันไม่ให้ไม่ให้มันเกินที่เราเป็นจริงนะ นะเรามีจริงเป็นจริงเท่าไหร่เอาเท่านั้นแต่ส่วนเขาจะคิดยังไงนั่นเรื่องของเขาแล้วนะเขาจะเขาจะคิดไปว่าเราน่าจะอย่างงู้นอย่างนี้นั่นเรื่องของเขาแล้วเขาเข้าใจไปเองแต่ว่าเราต้องแสดงออกของเราชัดว่าเออเรามีจริงเป็นจริงเท่าไหร่เราแสดงเท่านั้นไอ้ที่ยังไม่มีไม่ได้เราก็ไม่ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวเอก็สอเอจะขอส่งการบ้านต่อด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณรุชนค่ะเชิญเอค่ะ